ครับวันนี้เรามาทดสอบการถ่ายวิดีโอของทาง vivo V20 SE กันนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนชาว Techhangout Battle ตอนนี้อยู่การทดสอบของตัว vivo V20 SE ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนตระกูล V20 Series นะครับ รุ่นล่าสุดที่เปิดตัวในเรทราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ในเมืองนอก แน่นอนว่าเป็นรุ่นเล็กสุดนะครับ แต่แน่นอนว่าเครื่องนี้ถือว่าจัดเต็มในหลายอย่างทั้งเรื่องของกล้องมุมกว้างที่มีauto focus ถ่าย macro ได้รวมถึงกล้องเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล นะครับในการถ่ายสูงสุดรองรับ 4K 30 fps นะครับ ถือว่าคุณภาพอะไรต่างๆ ใช้งานได้ดีพอสมควร แต่ในเรื่องของการสั่นนะอาจจะไม่ได้เทพเท่าไหร่นะก็เป็นตามเรทราคาของมันไป แต่สามารถซูมได้สูงสุด 10 เท่านะครับผมประมาณนี้เลย สีสันและแสงสีต่างๆนั้นทาง vivo ก็ต้องบอกตรงๆว่า เป็นสมาร์ทโฟนที่พัฒนาเรื่องกล้องมาได้แบบดีขึ้นเยอะมากๆจนน่าตกใจเองนะครับ ผมไม่คิดว่าค่ายนี้จะพัฒนาเรื่องของถ่ายวิดีโอได้เทพขนาดนี้ หลังจากที่รุ่นก่อนๆนั้นจะค่อนข้าง drop กว่าตัว Oppo หรือว่าเพื่อนร่วมค่ายของตัวเอง หรือว่าเพื่อนร่วมคู่แข่งของตัวเองเยอะมากๆ แต่ตอนนี้ทาง vivo พัฒนาขึ้นมาแบบดีขึ้นชัดเจนมากๆทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง และการถ่าย 4K 30 fps ก็เป็นประมาณนี้เลยนั่นเองครับ ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอ 4K ในเวลากลางคืนของทาง vivo V20 SE นะฮะ จะเห็นว่าในเวลากลางคืนนั้นก็ยังคงเก็บแสงสีอะไรได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลย รวมถึงความสว่างก็พอใช้ได้เมื่อเทียบกับเรทราคาแบบนี้นะฮะ แน่นอนว่าในเรื่องของ noise อะไรพวกนี้อาจจะมีค่อนข้างเยอะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับในการถ่าย 4K ในเวลากลางคืน ส่วนการรองรับมุมกว้างนั้นจะรองรับที่ตัว Full HD 30 fps นะครับ 4K ไม่สามารถถ่ายมุมกว้างได้ แต่ถ้าพูดกันตรงว่าในเรื่องของงานวิดีโอทาง vivo นั้นเหมือนจะพัฒนาได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในรุ่นเรือธงหรือว่ารุ่นกลางๆแบบนี้ก็ตามนะครับ ในแง่ของคุณภาพความคมชัดแสงสีนั้นถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยแหละ ส่วนเรื่องของการกันสั่นแน่นอนว่า 4K อาจจะกันสั่นได้ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ เป็นปกตินะ ในแง่ของ EIS อะไรต่างๆจะทำงานได้ไม่เต็มที่มากนักนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ละกัน ส่วนการซูมนั้นก็ได้ประมาณ 10 เท่าสูงสุดนะครับนี่ประมาณนี้เลย มาต่อที่ Full HD 60 เฟรมนะครับผมในความละเอียดนี้ก็จะเป็นการถ่ายที่ค่อนข้างลื่นไหลมากที่สุดในการแพนกล้องต่างๆ แต่แน่นอนว่าในเรื่องของความคมชัดอะไรนั้นอาจจะไม่ได้เทพเท่าไหร่นะฮะ แต่การโฟกัสอะไรก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างไวนะครับ เมื่อเทียบกับในเรทราคาประมาณนี้ แล้วก็สีสันต่างๆ ก็ไม่ได้ดันเวอร์หรือว่าไม่ได้ซีดเกินไป โทนสี white balance ค่อนข้างตรงนะครับในหลาย ๆ ทดสอบทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอนะครับก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถ่าย 60 เฟรมได้ค่อนข้างลื่นไหล แต่ในเรื่องของการกันสั่นอาจจะไม่ได้เทพเท่าไหร่นะครับ เป็นปกติของการถ่ายพวกนี้ นี่ แล้วก็น่าเสียดายว่าไม่มีพวกกันสั่นพิเศษอะไรใส่เข้ามา แล้วก็ไม่สามารถถ่าย Dual View ได้นะครับ ในการถ่ายวิดีโอ Full HD 60 เฟรมนั้นก็รองรับในเวลากลางคืนแน่นอนว่าการถ่ายกลางคืนนั้นอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นักนะครับเป็นปกติของพวก 60 เฟรมแบบนี้ ส่วนในเรื่องของการเก็บแสงนั้นก็เนี่ยครับจะติดมืดเมื่อเทียบกับตัว 30 fps แบบชัดเจนนะแต่ความลื่นไหล เวลาถ่ายอะไรต่างๆนั้นถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับอย่างเช่นการ track ตัวพวกรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ที่วิ่งผ่านแบบนี้ แต่ก็อาจจะไม่แนะนำให้ทำถ่ายในเรื่องของกลางคืนเท่าไหร่นักในแง่ของ 60 เฟรมนะครับผมนี่ประมาณนี้ละกัน นะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับมีการสั่นเข้ามาช่วยบ้างเล็กน้อย ประมาณนี้เลย มาต่อที่การถ่ายแบบ Full HD 30 เฟรมในความละเอียดนี้การกันสั่นจะทำงานเต็มที่นะครับเป็นการกันสั่น EIS ปกติของทาง vivo แน่นอนว่าในเรื่องของความนิ่งเดินถือมือเดียวนะครับผมตอนนี้คือเดินถือมือเดียวต้องบอกว่าทุกการทดสอบนั้นเป็นการเดินถือมือเดียวทั้งหมดไม่มีการใช้ไม้กันสั่นช่วยหรือว่า ไม่มีการใช้ตัวช่วยอื่นๆนะครับผมทดสอบเลยว่า ถ้าคนทั่วไปพ่อแม่แม่พี่น้องใครเอาไปใช้แบบว่าไม่ค่อยรู้เรื่องกล้องเท่าไหร่นะก็ทดสอบกันแบบว่าเรียวๆไปเลยว่าคนเราเอาไปใช้งานเดินถ่ายทั่วไปแบบไม่ได้มีความรู้เรื่องหลักการถ่ายอะไรมากนักคุณภาพที่ออกมานั้นจะเป็นอย่างไร นะครับความ นิ่งก็ถือว่าใช้ได้นะมันความละเอียด Full HD 30 เฟรมแล้วก็สามารถแตะซูม 2 เท่าได้แล้วก็ซูมสูงสุดได้ 10 เท่าเหมือนกันนะครับนี่ แล้วก็เลนส์มุมกว้างก็รองรับในความละเอียด Full HD 30 เฟรมด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะกว้างขึ้นแค่ไหนนะครับนี่อันนี้คือปกตินะ ครับเราจะเห็นว่ามุมมองนั้นกว้างขึ้นชัดเจนเก็บซ้ายเก็บขวาได้นะครับบ้านเต็มเต็มหลังเลย รวมถึงเป็นกล้องมุมกว้างที่มี auto focus มาให้นะครับเนี่ยคือมันก็ยังชัดทุกระยะ ต้องบอกว่าเป็นมือถือใน rate ต่ำกว่าหมื่นไม่กี่ตัวที่ใส่ auto focus เข้ามาในเลนส์มุมกว้าง แล้วก็เจ้าเลนส์มุมกว้างตรงนี้รองรับการถ่าย macro สูงสุด 2.5 เซนติเมตรเท่านั้น ถือว่าเป็นกล้องมุมกว้างที่มีคุณภาพดีมากๆตัวหนึ่งใน rate ราคานี้แล้วก็มี auto focus มาให้ทำให้มันโดดเด่นกว่าค่ายอื่นแบบชัดเจนนะครับ ในเรื่องของการกันสั่นอาจจะไม่ได้ทำงานเทพเท่าไหร่นะแต่ก็พอใช้ได้นะไม่ได้แย่นะ นี่คุณภาพอะไรต่างๆถือว่าทำได้ดีกว่ามุมกว้างตัวอื่นใน rate ราคานี้ดีกว่ามากๆเลย ในการถ่ายวิดีโอแบบ Full HD 30 เฟรมในเวลากลางคืนนั้นจะเห็นว่า ความนิ่งนั้นทำได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ในแง่ของคุณภาพเป็นปกติของการทำงานระบบ EIS ที่เวลาเราก้าวเดินนะครับภาพจะมีการสั่นไหวหรือว่าซ้อนเฟรมภาพอยู่เล็กน้อยแต่ถ้าเราอยู่นิ่งๆแบบนี้นั้นก็ถือว่านิ่งใช้งานได้ดีเลยนะเมื่อเทียบกับการถ่ายแบบความละเอียดอื่นๆนั้นการถ่ายแบบ Full HD 30 เฟรมอันนี้ดีกว่าชัดเจนในแง่ของการกันสั่นส่วนในเรื่องของคุณภาพแสงสีต่างๆนั้นก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับการถ่าย Full HD นั้นก็เป็นการถ่ายที่ยังคงเป็นมาตรฐานหลักๆในแง่ของความละเอียดความคมชัดแล้วก็ไฟล์ไม่ได้ใหญ่มากเอาไว้ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายรวมถึงการกันสั่นที่ดีที่สุดการถ่ายแบบนี้ก็ถือว่าพอใช้งานในการถ่ายทั่วไปแล้วไม่ต้องไปกลับไป 4K ถ้าใครที่เน้นเรื่องของการกันสั่นนะครับ ส่วนการถ่ายมุมกว้างก็รองรับเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลย เมื่อเราถ่ายวิดีโอความละเอียด Full HD แล้วก็ใช้งานในมุมกว้างจะเห็นว่ามุมมองที่ได้นั้นกว้างขึ้นมากๆนะครับ แต่ในเรื่องของความคมชัดหรือว่าการเก็บแสงสีต่างๆนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แน่นอนว่าในมุมกว้างนั้นเซ็นเซอร์ก็จะเล็กกว่าความละเอียดคมชัด หรือว่ารูรับแสงก็จะแคบทำให้การเก็บแสงนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ แต่ในเรื่องของการเก็บภาพนั้นทำได้ดีขึ้นแน่นอน ได้ภาพที่กว้างขึ้นนะครับ แต่ความคมชัดการโฟกัส อะไรหลาย ๆ อย่างนั้นจะ drop กว่าตัว Full HD ปกติแบบชัดเจน ถ้าใครเน้นในเรื่องของคุณภาพนั้นการใช้งานอาจจะไม่แนะนำให้ใช้เลนส์มุมกว้างในการถ่ายวิดีโอกลางคืนเท่าไหร่นะครับ แล้วมาต่อที่กล้องหน้าของทาง vivo V20 SE จะเห็นว่าในเรื่องของความคมชัดหรือว่ารายละเอียดนั้นตัวนี้รองรับสูงสุดที่ Full HD ซึ่งจะแตกต่างจากทาง vivo V20 ที่รองรับสูงสุด 4K แล้วก็แน่นอนว่าเลนส์เซนเซอร์ต่างๆนั้นก็คนละตัวกัน ตัวนี้เป็นเลนส์ 32 ล้านพิกเซล แน่นอนว่าไม่มีauto focus อะไรเข้ามาให้ แต่ในเรื่องของความคมชัดต่างๆ การจัดการแสงสีนั้นถือว่าทำออกมาค่อนข้างดี นั้นจะเป็นในรุ่นที่เตะราคาต่ำกว่า 10,000 บาท แต่ก็มองในแง่ของคุณภาพหรือว่ามุมมองของตัวเลนส์นั้นถือว่าทำออกมาได้ดีนะฮะ ทั้งการจัดการแสงสีบริเวณใบหน้าหรือว่า skin tone ต่างๆ นั้นทำออกมาได้ค่อนข้างประทับใจ รวมถึงในรุ่นนี้ก็จะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนเข้ามาให้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างทำได้ดีมากๆ แล้วก็จะเห็นความคมชัดต่างๆ นั้น สีผิวเอิญนี่ถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับทาง vivo นะเป็นค่ายที่กล้องหน้ายังคงทำได้ประทับใจแล้วก็โดดเด่นกว่าค่ายอื่นในเรทราคาเดียวกันแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับนี่ประมาณนี้ยืดสุดแขนนะครับประมาณนี้เลย ในการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าของทาง vivo V20 SE ตัวนี้ก็รองรับสูงสุดที่ Full HD นะครับแน่นอนว่าตัวกล้องหน้านั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยนะในเวลากลางคืน อันนี้คือมีแสงเข้ามาอยู่ด้านหน้าแบบนี้ทำให้ค่อนข้างคมชัดพอสมควร รวมถึงมุมมองการเก็บรายละเอียดแสงสีนั้นก็ใช้ได้นะครับ เก็บบริเวณไหล่ได้แล้วก็ใบหน้า skin tone ถือว่าทำได้ดีนะฮะ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆนั้นทาง vivo ก็ต้องพูดกันตรงว่าเป็นค่ายที่เน้นในเรื่องของกล้องหน้ามากๆ ทั้งในแง่ของการถ่ายวิดีโอหรือว่าการถ่ายภาพนิ่ง ในรุ่นนี้ก็รองรับการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ภาพวิดีโอได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะฮะนี่นะครับ ถือว่าเป็นกล้องหน้าอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้งานได้ค่อนข้างดี ทั้งในกลางคืนแล้วก็กลางวันรวมถึงงานวิดีโอก็ไม่ได้แย่ด้วยรองรับสูงสุดที่ Full HD ก็เป็นตามเรทราคาของมันไปนะครับ